ใกล้บ้านท่าน มาดูข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ จาก ชัยพฤกษ์เกษตร Rise to ก็ต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าในช่วงของเดือนกันยายนเนี่ย เราจะมีการจัดงานขายในลักษณะของ วัน Shopping Day ในวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ กันยายนที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตร Rise to ก็ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ เจ็ดโมงเช้าไปถึง ห้าโมงเย็น ผมนำเรียนอย่างนี้ว่าก็จะเป็นการจัดในลักษณะที่ท่านมาดูเลือกปัจจัยการผลิตมีบริษัทเข้ามาร่วม มากมายครับ อันนั้นคือส่วนที่หนึ่งมีรายการลดแลกแจกแถมจากบริษัทส่วนที่สองมีรางวัลพิเศษจากร้านชัยพฤกษ์ในส่วนที่สาม ส่วนของผมเองนั้นก็ได้รับการเสนอมาจากพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมังคุดนะครับว่าอยากจะให้มีการจัดประชุมเสวนาในเรื่องของมังคุดดังนั้นเราก็รับปากไว้แล้วแล้วก็ถือโอกาสตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นวันที่ สิบเก้า วันแรกของงาน Shopping Day ของชัยพฤกษ์ Drive to ก็ณบริเวณ เต็นท์ที่เราใช้รับประทานอาหารร่วมกันท่านที่ต้องการทำมังคุดให้มีรายได้ เรามีเทคนิคมากมายที่จะสรุปให้ท่าน ได้เกิดความรู้ความเข้าใจนะครับชาวมังคุดก็เป็นวันที่ สิบเก้า กันยายน เพราะนั้นก็เรียนแจ้งตรงนี้ก่อนนะครับล่วงหน้าส่วนรายละเอียดถ้ามีผลิตภัณฑ์ในแต่ละส่วนของบริษัทใดๆก็จะนำมาประชาสัมพันธ์กันต่อไปสำหรับวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับพืชเศรษฐกิจของเราเป็นส่วนของทุเรียนมีประเด็นคำถามน่าสนใจทีเดียวครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อไปอื่นฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราสักครู่นึงก่อนครับ
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัดขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่านหันกลับมามองต้นทุนการผลิตและการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้นเพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอดทั้งสูตรกระตุ้นใบ สามสิบ สิบสอง สิบสอง บำรุงใบก็ ยี่สิบ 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 สะสมการออกดอกใช้สูตร เจ็ด ยี่สิบสาม สามสิบสี่ แถมยังมี เอ็กซ์ตร้า เค ที่ละลายน้ำเยี่ยมคุณภาพดีมีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ Mix Acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยมร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน สาม สูตร ยี่สิบ สิบ สิบ ฟื้นต้นทำใบใหม่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก สิบห้า ห้า ยี่สิบ สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอสสี่ร้อยเท่านั้นโฟลีอาฟอสสี่ร้อยได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอสสี่ร้อยยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร เอ็ม ดี เค พี ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดีหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วทางดินควรให้ปุ๋ยให้น้ำพร้อมกับการราดสารกระตุ้นระบบรากเคโมตินเคโมตินจะช่วยสร้างรากใหม่ให้มาดูดกินปุ๋ยต่อจากนั้นทางใบฉีดพ่นเทนเนอร์และไฮพาวเวอร์ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ด พ่น สองถึงสาม ครั้งจะทำให้ต้นทุเรียนแตกใบอ่อนเร็วและสม่ำเสมอทั่วทั้งต้นอย่าลืมเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดีใช้เทนเนอร์ไฮพาวเวอร์ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ด และเคโมตินผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียวคือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า ยี่สิบสอง ปี พัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
โรครากเน่าโคนเน่าเริ่มดื้อยาแล้ว ลามิน่าและไตรสารช่วยได้ ไตรสารคือเชื้อไตรโคเดอร์มาใช้ผสมน้ำรดโคนต้นให้ทั่วทรงพุ่ม ปีละ สองถึงสาม ครั้ง แก้โรคโคนเน่ารากเน่า ลามิน่าคือเชื้อบาซิลลัสซับทิลิส ใช้ผสมน้ำฉีดพ่นป้องกันเชื้อราที่กิ่งและใบที่เกิดจากราสีชมพู ราไฟทอปธารา หรือผสมน้ำทาแผลเน่าก็ได้ หาซื้อได้ที่ไหนล่ะ ก็ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้นะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในวันนี้นะครับเราก็อยู่ในช่วงของเดือนกันยายนเราก็มาประเมินภาพกันในเรื่องของการผลิตทุเรียน ว่าในเดือนกันยายนนี้สถานะของสภาพแต่ละสวนเนี่ยจะอยู่ในระยะการพัฒนาแบบไหน มีเป้าหมายอย่างไรและเราควรจะมีการดูแลบริหารจัดการอย่างไรซึ่งในส่วนของตรงนี้เราต้องทำความเข้าใจนะครับว่ากรณีในเรื่องของการที่เราจะดูแลบริหารจัดการทุเรียนมันต้องขึ้นต้นตั้งแต่ แผนการผลิตหรือเป้าหมายการผลิตคือการตลาด หมายถึงเราจะต้องการผลผลิต เก็บเกี่ยวเมื่อไหร่ ตรงนั้นคือการตลาด เมื่อเรากำหนดว่าเราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตรุ่นทำสารรุ่นนอกฤดูรุ่นหัวธรรมชาติรุ่นธรรมชาติรุ่นล่าหรือรุ่นหลังก็แล้วแต่อันนั้นก็คือเป้าหมาย ที่เราจะทำการผลิตจากนั้นจึงมาเข้าสู่แผนการผลิตของเรา แผนการผลิตนั่นหมายความว่าแต่ละระยะของแต่ละเดือนเนี่ย ทุเรียนควรจะอยู่ในสภาพใดยกตัวอย่างเช่นกรณีกลุ่มผู้ทำนอกฤดูหรือกลุ่มผู้ทำสาร เราก็จะเห็นครับว่าในเดือนสิงหาคมจะเป็นกลุ่มผู้ทำสารนั่นหมายความว่า กลุ่มนี้ได้ใบอ่อนมาแล้วสองรุ่นใบ แล้วก็ทำการดำเนินการให้สารในอัตราความเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้น ก็จะมากลุ่มที่สองก็คือกลุ่มผู้ทำสารเช่นเดียวกันเนื่องจากอายุใบหรือระยะใบในเดือนสิงหาคมไม่ได้ก็จะมาทำอยู่ในเดือนกันยายน ซึ่งในเดือนกันยายนนี้ ก็จะได้ใบคุณภาพใบใน รุ่นที่สองหรือ รุ่นที่สามนะครับอันนี้คือใบในหนึ่งปีเนี่ยมันจะมีสามรอบรุ่นใบ ก็จะเป็นรุ่นที่สาม และแสดงว่าสวนเหล่านี้เนี่ยได้เก็บเกี่ยวผลผลิตมาเร็วดูแลบำรุงใบมาเร็วแล้วก็ได้ใบรุ่นที่สามในเดือนกันยายนนี้ เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้ก็เท่ากับว่าจะต้องดำเนินการให้สาร ตัวฮอร์โมนตัวแพคโคบิทาโซนเนี่ยอาจจะเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือคือต้นเดือนแต่ถ้าเป็นปลายเดือนเนี่ยก็จะได้ มีการให้สารในอัตราความเข้มข้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมได้อธิบายไปแล้วก็คงไม่ย้อนกลับนะครับว่าคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างไรอันนี้ก็คืออัตราความเข้มข้น ดังนั้นในกลุ่มเหล่านี้ ถ้าเราจะพูดถึง กลุ่มต่อมาก็คือหัวธรรมชาติ ในกลุ่มหัวธรรมชาตินี้ เราจะเห็นภาพครับว่าขณะนี้เนี่ยใบทุเรียนยังอยู่ในระยะใบอ่อนใบกลางเต็มที่หรืออาจจะเข้าสู่เพสลาดแต่ สิ่งที่เราต้องเข้าใจคือทุเรียนเหล่านี้เนี่ยอันนี้ใบรุ่นที่สอง เราจะต้องได้ใบอีกหนึ่งรุ่น หมายความว่า ในเดือนกันยายนหรือเดือนตุลาคม จะเป็นเดือนที่มีการแตกใบอ่อนในใบชุดที่สาม ใบชุดนี้ถือว่ามีความสมบูรณ์ดีพอ ดังนั้นในกลุ่มนี้ อาจจะมีระบบของการวางแผนปัจจัยที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างสองแนวทางเช่นกรณีที่หนึ่งก็คือกรณีให้สารในอัตราต่ำหรือที่เราเรียกว่าโฉบ อาจจะเป็นปลายกันยาต้นตุลา นั่นหมายความว่าให้สารชนิด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่อัตราสามร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรคือให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือแนวทางหนึ่งแล้วก็พ่นปัจจัยชุดสะสมต่อไป หรือท่านอาจจะใช้ในส่วนของกรณีไม่ใช้สารแต่เราใช้ในกลุ่มปัจจัยที่เป็นกลุ่มสะสมความสมบูรณ์แล้วก็กลุ่มเร่งให้ใบมี ความเขียวเข้มมีความแก่เร็ว ก็ยกตัวอย่างเช่นการใช้ในส่วนของปุ๋ยตัวหน้าต่ำตัวกลางสูงตัวท้ายสูงเช่น เจ็ด ยี่สิบสี่ สามสิบสี่ หก สามสิบสอง สามสิบห้า หรือ ห้า ยี่สิบห้า สามสิบ คือทำให้ใบแก่เร็วมีธาตุแมกนีเซียมมีแคลเซียมโบรอนมีอาหารเสริม รวมถึงมีสารเมวิฟอร์ดคลอไรด์หรือพิลิวิฟอร์ดคลอไรด์นะครับเข้าไปเสริมเพื่อ จัดให้ใบนั้นแก่ให้เร็วภายในช่วงเดือนพฤศจิกายน เมื่อเดือนพฤศจิกายนอากาศเอื้ออำนวยฝนทิ้งช่วง ก็มีโอกาสจะได้ดอก แต่ถ้าฝนยังไม่ทิ้งช่วงก็ยังคงพัฒนาต่อไปเพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้ จึงเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าหัวธรรมชาติ จากนั้น ถ้าเรามาดูกลุ่มถัดมาก็จะเป็นกลุ่มธรรมชาติซึ่งนั่นหมายความว่า ทุเรียนของเรา ที่เป็นกลุ่มธรรมชาติเหล่านี้เนี่ย จำได้นะครับบางแปลงอาจจะได้ใบที่สอง ในเดือนตุลาบางแปลงได้ใบที่สองในเดือนตุลาหรือที่สามในเดือนตุลาและเดือนพฤศจิกายน ซึ่งกลุ่มนี้เราไม่มีการใช้ปัจจัยเร่งเราก็ให้ความสมบูรณ์ไปตามภาวะปกติ จนกระทั่งผ่านเดือนพฤศจิกายนเข้าสู่เดือนธันวาคมใบเพสลาดติดแก่มีอารมณ์หนาวมาในเดือนมกราคมเขาก็ออกดอกได้ นั่นก็คือกลุ่มธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเมื่อเราแยก ประเด็นในพฤติกรรมในการเจริญเติบโตแล้วก็การจัดการของชาวสวนเราเนี่ยเราก็จะแยกออกได้ประมาณนี้ ดังนั้นในส่วนของแผนการจัดการของเราจึงเป็นที่มาของการเลือกใช้ปัจจัยการผลิตเพื่อให้ถูกต้องเหมาะสมกับในแต่ละระยะการเจริญเติบโต ผมยกตัวอย่างเช่น กรณีที่กลุ่มแรกคือกลุ่มผู้ทำสาร นั่นหมายความว่ากลุ่มนี้ ยังคงต้องการที่จะให้ใบของทุเรียนที่ทำการให้สารไปแล้วเนี่ยมีความเขียวเข้มมีความหนามีความแข็งแรงมีความสมบูรณ์ แล้วก็ต้องการที่จะให้เขา สะสมความสมบูรณ์เต็มที่เพื่อการออกดอกในช่วงที่เป็นเป้าหมายคือปลายตุลาต้นพฤศจิกายนถ้าทำได้ เพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้จึงกลายเป็นที่มาของคำว่าชุดสะสม คำว่าชุดสะสมนั้นหมายความว่าเราจะมีการใช้ปุ๋ย จะเป็นทางใบหรือทางดินก็แล้วแต่ทางดินนะครับก็จะเป็นอย่างเช่นแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคือปุ๋ยที่มีไนโตรเจนต่ำมีฟอสฟอรัสสูงมีโพแทสเซียมสูง กรณีของการสาเหตุที่ต้องใช้ในส่วนของ ไนโตรเจนต่ำ คือทั้งทางดินและทางใบนะครับเป็นความรู้ว่าเราต้องการไปลดระดับของฮอร์โมน จี เอ หรือ Gibberellic Acid เราต้องการที่จะให้ระดับของ ซี เอ็น ratio เกิดการเปลี่ยนแปลงคือให้ C C สูงขึ้นไนโตรเจนต่ำลง หรือเราต้องการให้ใบแก่ ด้วยเหตุผลตรงนี้จึงเป็นคำตอบนะครับว่าเราก็จะใช้ปุ๋ยไนโตรเจนที่มีตัวหน้าต่ำ ส่วนตัวกลาง ถึงแม้ว่าในทางวิชาการจะไม่ได้มีผลในการช่วยให้ทุเรียนออกดอกให้ไม้ผลออกดอกแต่ คุณสมบัติของเขานั้นมีส่วนในการเสริมสร้างในการสร้างราก แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของคุณสมบัติที่เกี่ยวกับการขยายพันธุ์เขาจะไปเร่งเนื้อเยื่อส่วนยอดให้มีการแก่เร็ว หมายความว่ายอดอั้นเร็วแก่เร็ว ไม่ต่อเนื่องไม่มีการต่อยืดเยื้อออกไปหรือต่อใบออกไป ดังนั้น กรณีนี้จึงทำให้ยอดอั้นเร็ว ใบแก่เร็ว เนื้อเยื่อแก่เร็วก็เท่ากับมีโอกาสที่จะออกดอกเร็ว ส่วนตัวท้ายที่เป็นโพแทสเซียมก็จะกลายเป็นตัวที่ทำหน้าที่ในการเคลื่อนย้ายน้ำตาลแป้งพลังงานต่างๆก็จะมีส่วนที่ช่วยในการส่งเสริมการออกดอก ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นทางดินหรือทางใบทางใบก็เป็น ห้า ยี่สิบห้า สามสิบ เจ็ด ยี่สิบสี่ สาม สี่ หก สาม สอง สาม ห้า หรือสูตรใด ประมาณนี้ ตัวที่สองครับ ในส่วนของ แคลเซียมโบรอนก็คือทางใบ แคลเซียมโบรอนนั้นเป็นตัวที่จะทำหน้าที่ในการช่วยในการสังเคราะห์แสงแล้วก็นำพาพลังงานจากใบเนี่ยไปสู่จุดเจริญ คำว่าจุดเจริญเนี่ยมันต่างกันนะครับไม้ผลออกดอกที่ไหนมันก็จะย้ายไปที่นั่นอย่างทุเรียนลองกองอ่าเขาก็จะย้ายกลับลงมาตามกิ่งตามลำต้น ส่วนถ้าเป็นเงาะเป็นมังคุดเป็นลำไยเขาก็จะย้ายไปสู่ด้านนอกคือย้ายไปด้านบนเพราะฉะนั้นตัวบทบาทหลักก็คือในส่วนของแคลเซียมโบรอน ในด้านของการเร่งการสังเคราะห์แสงในการสร้างสีเขียวทำให้ใบแก่เร็วก็จะเป็นแมกนีเซียม สารที่มีคุณสมบัติในการเร่งให้ใบแก่เร็วขึ้นอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มเมวิฟอร์ดคลอไรด์หรือพิริวิฟอร์ดหรือควอบิฟอร์ดคลอไรด์อันนี้คือสารเร่งใบแก่นะครับให้เข้าใจนิดนึงว่าที่เรานำมาใช้กดใบคุมใบนั้นเป็นการใช้ในอัตราสูงเกินคำแนะนำ ที่เราเรียกกันว่าโอโดส เราใช้ตามอัตราปกติก็จะมีคุณสมบัติในการทำให้ใบแก่เร็ว พลังงานก็จะเป็นในรูปของอะมิโนโปรตีนเพราะเราทราบดีครับว่า กรณีถ้า ไนโตรเจนสูง มันก็จะแตกใบอ่อนมันก็จะมีส่วนให้ฮอร์โมน จี เอ สูง นั่นเป็นประเด็นแต่ถ้าเราให้โปรตีนให้กรดอะมิโนมันก็จะทำให้ในส่วนของการออกดอกมีความสมบูรณ์แข็งแรงดีขึ้น ประเด็นตรงนี้ ผมเองอยากจะอธิบายเพื่อให้เกิดความเข้าใจเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยมีคำถามน่าสนใจครับ หมอทุเรียน ผมใส่ปุ๋ยสูตรเสมอทั้งปีได้ไหมได้ครับ อ่ะแล้วที่มีคำแนะนำว่าให้ใส่สิบห้า ห้า ยี่สิบทั้งปีได้ไหมก็ได้ครับ อันนั้นก็คือใส่ตามใจเรา ใส่ตามส่วนที่เราต้องการ ถามว่าแล้วทุเรียนออกดอกได้ไหมได้ครับ นั่นคือประเด็นที่เรามีคำตอบอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ระยะเวลากับกรอบจังหวะเนี่ย มันเป็นส่วนที่เป็นเชิงเทคนิคเพราะฉะนั้นท่านจะใส่สูตรใดก็ได้ทั้งนั้นแต่ถ้าในเชิงเทคนิคแล้วเรามีเหตุผลตรงนี้ว่าทฤษฎีแห่งการออกดอกของทุเรียนมันมีอยู่สามทฤษฎีจำได้นะครับ ทฤษฎีที่หนึ่งก็คือ ซี เอ็น ratio ก็คือ ไนโตรเจนต่ำ นะครับมีพวกพลังงานพวกแป้งสูง เพราะฉะนั้นไนโตรเจนก็ต้องลดลง ทฤษฎีที่สองก็คือความสมดุลระหว่างฮอร์โมน จี เอ หรือ gibberellic acid ฮอร์โมนจิปเกิดจากอะไรจากแดดจากฝนจากแสงที่เข้มและจากไนโตรเจนรวมถึงฝนที่ตกมาก็จะกระตุกให้เกิดใน active ไนโตรเจนคือเพื่อจะดึงไนโตรเจนขึ้นมาจากส่วนข้างล่างอย่างรวดเร็วมันก็จะกลายเป็นพอไนโตรเจนขึ้นระดับฮอร์โมน จี เอ จิบเบอเรลลิกก็ขึ้นตามเมื่อมันขึ้นตามก็ออกดอกไม่ได้ เพราะสูงเกินไป ประเด็นก็คืออธิบายตรงนี้นะครับเพื่อให้เข้าใจว่ากรณีตรงนี้มันเป็นเชิงเทคนิค ก็ตรงนี้ก็คือปัจจัยในกลุ่มที่ จำเป็น และใช้สำหรับกลุ่มผู้ทำสาร ถัดมาครับกรณีของเดือนกันยายน หลังจากเดือนกันยายนในกลุ่มผู้ที่ทำสารรอบที่สอง แล้วก็มีการ ดำเนินการจะเมื่อไหร่ก็ตามแล้วแต่ หลังจากที่เรามีการให้สารไปแล้ว ก็ยังคงมีเหตุผลและมีความจำเป็นเช่นเดียวกับกลุ่มผู้ทำสารในรอบที่หนึ่งคือเดือนสิงหาก็ต้องใช้ปัจจัยสะสมเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นกลุ่มที่สองซึ่งพอลำดับก็คือ ทำการพ่นสาร ทำการให้ปัจจัยชุดสะสมต่อไปจนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่งก็คือใบแก่ใบดำใบยอดชี้จันเหยียดตรงตั้งแต่เช้าจรดเย็นก็เป็นสูตรสำเร็จ อันนี้คือภาษาใบที่แสดงเขาถึงพร้อมให้ดูง่ายๆครับว่าถ้าเรามองไปในทรงพุ่มแล้วยอดยังโค้งอยู่ เราก็ยังต้องพ่นต่อไป แต่ถ้ายอดชี้ชะชันเหยียดตรงตั้งแต่เช้าจรดเย็นใบสีเขียวเข้ม ก็เป็นภาษาใบที่บอกให้เราทราบแล้วนะครับหรือบอกให้เรารู้แล้วว่าเขาพร้อมแล้วเราก็หยุดใช้ปัจจัยได้เพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้จึงไม่ใช่ว่าท่านจะต้องพ่นถึงครั้งสองครั้งสามครั้ง เราต้องกลับไปดูพื้นฐานเองครับว่าตั้งแต่เราดำเนินการและเราพ่นไปเนี่ยตามกำลังตามความสามารถเมื่อใดก็ตามที่ใบแก่ยอดชันชี้ตรงตั้งแต่เช้าจรดเย็น เป็นคำตอบว่าเราหยุดพ่นได้เพราะเขาพร้อมแล้ว ตรงนี้ถือเป็นจุดสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นเชิงเทคนิคผมอธิบายว่าการทำสวนให้กับทุเรียนการให้ปัจจัย เราให้ตามคุณสมบัติความต้องการของทุเรียนในเวลานั้น มีหลายสวนครับ เห็นว่ายังไม่ดีพอยังไม่เหมาะสมพอยังไม่ได้ดั่งใจพอเราก็เร่งจัดปัจจัยเข้าไปอีกเปลี่ยนใส่ปุ๋ยทางดินพ่นบำรุงทางใบใส่ปัจจัยหลายชนิด ท้ายสุด ผลที่ได้คือทุเรียนแตกใบอ่อนใหม่ พอแตกใบอ่อนใหม่เท่ากับว่าวงรอบ ของการสะสมเนี่ยถูกเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเปลี่ยนแปลงไปเราก็ต้องไปดำเนินการพ่นสะสมใหม่ดังนั้นจึงอยากจะฝากไว้เป็นจุดสำคัญว่าภาษาใบของทุเรียนที่เขาแสดงให้เราเป็นการบอกให้เขารู้ว่า ให้เรารู้ว่าเขาอิ่มแล้วเขาพอแล้วไม่ต้องไปขยันผิดเวลา เพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้จึงเกิดขึ้นก็คือ ได้ดอกออกมาในเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม เราต้องเข้าใจต่อมาครับว่าปริมาณดอกที่ออก มีความสัมพันธ์กับคุณภาพของใบ คุณภาพของใบที่ดีมีปริมาณมากก็จะให้ดอกในปริมาณที่มากและก็มีความสมบูรณ์ มีความสัมพันธ์กันอย่างยิ่งบังเอิญไปเห็นข้อมูลบางส่วนครับนำเสนอในเชิง ที่ คิดว่าปัจจัยตัวเองมีคุณภาพสูงสุด ใบไม่มีความสำคัญต่อดอกต่อผลความจริงแล้วนั่นเป็นความคิดของเราครับคือของพี่น้องชาวสวนหรือของบรรดากูรูแต่ความจริงแล้วยังไม่ได้ไปถามทุเรียนเลยว่า ใช่หรือไม่คำตอบคือไม่ใช่นะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมเองกำลังจะอธิบายต่อก็คือว่า ในกรณีถัดมาคือรุ่นธรรมชาติในเมื่อเดือนกันยาปลายตุลา ต้นหรือถึงเดือนพฤศจิกายนทุเรียนเนี่ยเขาจะรู้ครับว่าถ้าเขาออกดอก แล้วมีผลผลิตเขาเลี้ยงผลผลิตไม่ได้เลี้ยงผลผลิตไม่ไหวเพราะคุณภาพใบเขาไม่พอเขาจำเป็นที่จะต้องสร้างใบรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งใบก็คือเดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกาเป็นใบรุ่นที่สามหรือจะไปเป็นใบรุ่นที่สองก็แล้วแต่สำหรับทุเรียนที่สภาพอ่อนแอทรุดโทรมเขาก็จะต้องสร้างใบดังนั้นเหตุผลสำคัญที่เราต้องย้ำก็คือว่าใบชุดนี้เรายังคงต้องสนับสนุนและบำรุงต่อไป ตั้งแต่เดือนตุลาหรือจะเป็นพฤศจิกาไปจนถึงธันวา ใช้ระยะเวลาตรงนี้ประมาณสองเดือนครึ่งถึงสามเดือน เมื่อสภาพตรงนี้เนี่ยเราจะไม่มีปัจจัยในเชิงเร่งมีแต่ปัจจัยเชิงสนับสนุนยกตัวอย่างเช่นเรามีการใช้ปัจจัยบำรุงปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยทางใบสูตรเสมออาหารเสริมครบสูตรนะครับเป็นตัวหลัก เป็นตัวหลักนะครับ ตัวอื่นๆก็เป็นตัวเสริมได้ เพียงแต่เราจะเห็นนะครับต่างกันมากทีเดียวระหว่างกลุ่มผู้ทำสารกลุ่มทำหัวธรรมชาติกับกลุ่มผู้ทำรุ่นธรรมชาติ หลักๆก็มีแค่นี้ครับปุ๋ยทางใบ อาหารเสริมครบสูตรจนกระทั่งไปจนถึงช่วงช่วงหนึ่งเราจึงจะมีการเติมในส่วนของแคลเซียมโบรอนเติมแมกนีเซียมเติมอะมิโนโปรตีน เพื่อให้เขาสมบูรณ์ในช่วงโค้งสุดท้ายเดือนพฤศจิกายนแล้วก็จะไปออกดอกในเดือนธันวาคมเดือนมกราคม เนื้อหายังไม่จบครับแต่เวลาของเราหมดก่อนและถ้าหากว่าท่านยังมีข้อสงสัยในเรื่องราวเหล่านี้ตรงจุดไหนนะครับก็โทรศัพท์สอบถามกันได้ครับเราก็ยินดีนะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หก เก้า ห้า สอง เก้าสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกท่านสวัสดีครับ